เสื้อนะคะช่วงนี้ที่เรารณรงค์จำหน่ายเสื้อนะคะเพราะว่าเราจะได้ มันเป็นช่วงโควิดนะที่ผ่านมาเราก็ไม่กล้าที่จะไป ประชาสัมพันธ์เรื่องถุงรักสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อที่จะไปขอรับปัจจัยเราก็เลยดูว่าเรามีอะไรที่พอที่จะจัดสรร ได้เพื่อเป็นรายได้อะค่ะเราก็เลยไปดูทีนี้เราก็เลยมาขอจำหน่ายเสื้อในราคา150 บาท เพื่อที่จะได้ นำรายได้ตรงนี้ มาจัดสรรเป็นการเรียกว่าซื้อถุงรักสร้างแรงบันดาลใจนะคะเพื่อซื้อ ของที่จำเป็นให้น้องในเดือนหน้าที่น้องจะมารับทุน วันที่ 24 กรกฎาคมนะคะน้องจะได้มีของใช้ที่จำเป็น ถือกลับบ้านนะคะไปให้คุณพ่อคุณแม่ไปให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเพื่อจะได้มีของติดไม้ติดมือกลับไปอะค่ะ ซึ่งของที่เราจะเตรียมนะคะก็จะมีมูลค่า
ครับคุณ ครับ
ประมาณถุงละ 1,000 นะคะเพราะฉะนั้นรายได้จากการจำหน่ายเสื้อเหล่านี้ ก็จะไปแปลงเป็นถุงรักสร้างแรงบันดาลใจเป็นของยังชีพ ให้น้องได้ถือไปในวันที่น้องมารับทุน
ครับ
ลูกๆของเรามีทั้งหมด 89 คนนะคะก็คือ 89 ทุน ซึ่งทุนนะคะเราจะแบ่งออกเป็น ทุน 4,000 นะคะ79 ทุน แล้วก็ทุน 8,000 นี่ 10 ทุน เหตุผลที่เราให้ทุน 8,000 เพราะว่าจะเป็นเด็กที่ อยู่ในเกณฑ์ที่เรียนดีมากนะคะแล้วก็เป็นเด็กที่อยู่ในระดับม.4 ถึงม.6 นะคะก็คือเราก็จะรู้ว่าเขามีค่าใช้จ่ายเยอะเราก็เลย เพิ่ม ทุนให้เขาเป็น 8,000 10 ทุน ตอนนี้นะคะเราประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook ค่ะ Facebook ของดิฉันนะคะรุจิราสรุจิกำจรวัฒนะนะคะภาษาอังกฤษนะคะก็สามารถเข้าไป โอนเงินนะคะแล้วก็แจ้งจำนวนเสื้อได้เลยค่ะว่าต้องการเสื้อกี่ตัวนะคะแล้วเราก็จะจัดส่งให้ค่ะ โอนเงินเข้าบัญชีของบัญชีสโมสร rotary หมากแข้งเลยนะคะ ค่ะใน
ครับ
Facebook ก็จะระบุอย่างละเอียดค่ะ แล้วใน Facebook ก็จะมีเกี่ยวกับรายละเอียดของการจัดกิจกรรม มอบทุนนะคะแล้วก็มอบถุงรักสร้างแรงบันดาลใจใน Facebook ด้วยค่ะสโมสรการกุศลนะคะสโมสร rotary หมากแข้งในบัญชีการกุศลเลยค่ะในนั้นจะระบุหมายเลขบัญชีไว้นะคะค่ะ
ครับเดี๋ยวขึ้น
โอนไปแล้วก็ 10 บาทถ้าเกิดเป็นช่วงวิ่งนะคะตัวหนึ่งจะอยู่ที่ลงทะเบียน300 400 500ค่ะอันนี้ขาย150 บาทอยากจะฝากขอบคุณนะคะที่ก่อนหน้านี้นะคะก็มีการสั่งเข้ามาเยอะมากนะคะหลังจากที่เราประชาสัมพันธ์ใน Facebook ได้วัน2วันนะคะก็เสื้อก็ออกไป100 กว่าตัวนะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ได้สั่งซื้อไปล่วงหน้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่95ตัวซึ่งเราก็อยากจะ เป็นไซส์เด็กนะคะไซส์เด็กก็จะเป็นไซส์ขนาด อายุ 1-6 ปีนะคะนี่เราจะเหลือเยอะ39 ตัวนะคะขนาดนี้นะคะสั่งเข้ามาได้เลยนะคะสีฟ้าสวยสดใสค่ะ สีส้มนะคะก็จะมีไซส์ XS แล้วก็ไซส์ S นะคะก็จะมีแขนกับไม่มีแขน แต่ว่าไม่มีแขนนี่จะเหลือน้อยแล้วค่ะเหลืออยู่3 ตัว นะคะเหมือนที่ดิฉันใส่นี่มีแขน
ครับ
ใส่ออกกำลังกายได้ค่ะผ้าเนื้อดีมากค่ะใส่แล้วไม่ร้อนเลยค่ะใส่เย็นสบายนะบาทเองค่ะถูกมากๆได้กุศลด้วยค่ะ
ครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์นะคะเราจะไปแปลงเป็นถุงรักสร้างแรงบันดาลใจค่ะให้น้องในวันที่มารับทุนการศึกษาวันที่ 14 กรกฎาคมค่ะ
ครับได้
สวัสดีค่ะ